วิทยาศาสตร์คืออะไร
จำได้ตั้งแต่ ป. สอง
ก็ลองทำไปเรื่อยๆ
ชอบเป็นคนพิสูจน์ โอ ทู เอช เอช ทู โอ
ได้ยินมานานและ
ชอบมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนขี้สงสัยอะ
อยากรู้ อยากเห็น
ของแบบเนี้ยต้องมี
ที่น้องๆได้รับความรู้เกี่ยวกับการอบข้าวการเก็บข้าวมาพอสมควรแล้วนะคะ คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่น้องๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนในการเริ่มสีข้าวค่ะ พี่หมูคะก่อนที่เราจะนำข้าวอะค่ะ ที่อยู่ในไซโลค่ะ ไปสีเนี่ยเราต้องนำไปที่ไหนก่อนไหมคะ
คือเราโหลดโหลดเข้าจากไซโลนะครับมาผ่านชุดทำความสะอาดในส่วนของชุดทำความสะอาดเราจะมีเป็นตะแกรงหยาบตะแกรงละเอียด
ค่ะ
เพื่อเราจะเอาพวกเศษหินอะไรออกจากตัวข้าวเปลือก
อืม
แล้วถึงนำข้าวเปลือกมาผ่านชุดกระเทาะเปลือกข้าว
แล้วตะแกรงหยาบกับตะแกรงละเอียดนี่ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันตรงที่ขนาดตะแกรงหยาบจะอยู่ประมาณเจ็ดมิลตะแกรงละเอียดก็จะอยู่ประมาณห้ามิล
แล้วตะแกรงหยาบนี่คือเขาคัดกรองอะไรเอ่ย
คัดกรองพวกเศษหินพวกเศษฟางที่มากับข้าวตอนที่เราอบ
อ๋อก็คือสิ่งสกปรกที่ติดมากับข้าวเปลือกเหรอคะและอย่างตะแกรงละเอียดนะคะ
ตะแกรงละเอียดก็ยังคัดขนาดพวกเศษหินที่หลุดมาจากตะแกรงชุดตะแกรงหยาบ
ก็คือนำเข้าเครื่องทำความสะอาดแล้วต่อจากนั้นขั้นตอนต่อไปอะคะ
ครับผม ขั้นตอนต่อไปพอเราเอาข้าวเปลือกจากทำความสะอาดแล้วมาผ่านชุดกระเทาะเปลือกครับ
แล้วเครื่องกระเทาะเปลือกมันทำงานยังไงอะคะ
ครับเดี๋ยวจะสาธิตการทำงานของเครื่องให้ให้นะครับ คือข้าวเปลือกที่เราผ่านการกระเทาะแล้วนะครับมาผ่านชุดลำเลียงแล้วก็ลงมาชุดกระเทาะในส่วนของชุดกระเทาะนี่คือการทำงานคือหมุนด้วยความเร็วต่างกันชุดนี้จะจะหมุนด้วยความเร็วสูงและชุดนี้หมุนด้วยความเร็วต่ำเพื่อเกิดการแรงเฉือนของข้าวเปลือก นะครับพอเฉือนข้าวเปลือกเสร็จแล้วก็คือข้าวเปลือกกระเทาะแล้วจะมีเป็นเม็ดกับตัว ตัวแกบนะครับ และส่วนเม็ดกับแกบจะมาผ่านชุดตัวพัดลม
ค่ะ
ในชุดพัดลมนี้จะทำการดูดแกบมาเก็บไว้ในห้อง นะครับแล้วก็ ตัวข้าวกล้องจะผ่านตัวชุดกระเพาะ มาลงชุดตู้สีฝัด นะครับแล้วในส่วนชุดตู้สีฝัดก็คือทำงานโดยระบบสั่น ในส่วนข้าวกล้องจะมาลงในท่อนี้แล้วก็มาลงชุดแยกหินส่วนข้าวเปลือกที่กระเทาะไม่หมดจะลงกับเข้ากระเพาะแล้วก็มากลับสู่ชุดตัวกระเทาะข้าวเปลือกอีกที
แปลว่าการทำงานของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนใช่ไหมคะส่วนหนึ่งที่กระเทาะออกมาเป็นข้าวกล้องแล้วเนี่ยก็จะลงมาช่องนี้
ครับ
แต่ว่าถ้ายังเป็นข้าวเปลือกอยู่เหมือนกระเทาะไม่หมดเขาก็จะลงมาอยู่ช่องที่สองเพื่อขึ้นไปกระเทาะใหม่
ใช่ครับ อ่าใช่
อ๋อการทำงานเป็นอย่างนี้นี่เอง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกระบวนการในการเริ่มต้นสีข้าวค่ะซึ่งต้องผ่านทั้งเครื่องทำความสะอาดผ่านทั้งเครื่องกระเทาะเปลือกนะคะจนได้ออกมาเป็นข้าวกล้องค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถจะนำไปรับประทานได้นะคะจะต้องมีกรรมวิธีต่อไปอย่างไรติดตามชมได้เลยค่ะ